สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่ ใกล้วันหยุดยาวก็เริ่มเดินทางออกต่างจังหวัดกันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูครับว่าสถานีขนส่งของ Malaysia นั้นน่าใช้แค่ไหน ถึงแล้วครับสถานีขนส่ง TBS ซึ่งเป็นสถานีขนส่งหลักในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศ Malaysia ที่นี่เขาเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2554 และเปิดอย่างเป็นทางการโดยนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักเมื่อวันที่ 14 เมษายนปีนี้ครับ บรรยากาศกว้างขวางและสะอาดดูดีมากนะครับ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้อำนวยความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร ดูๆไปแล้วบรรยากาศคล้ายสนามบินดอนเมืองบ้านเราเลยนะครับ ในสถานี TBS มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีบันไดเลื่อน ตู้ ATM ห้องดูแลเด็กอ่อนก็มีครับ ที่จอดรถ ร้านค้า มินิมาร์ท ศูนย์อาหาร ขาดเหลืออะไรก็ซื้อได้ที่นี่เลยนะครับ ถ้ามีเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้คอยอำนวยความสะดวก สามารถค้นหาจุดต่างๆ ภายในสถานีได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร จุดซื้อตั๋ว บันไดเลื่อน หรือห้องน้ำครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลรถของแต่ละบริษัทให้เลือกด้วยนะครับ ว่าอยากนั่งรถแบบไหน มีบริษัทรถบัสกว่า 10 บริษัทให้เลือก สามารถจองผ่านระบบออนไลน์หรือซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ก็ได้ ป้ายบอกทางก็ชัดเจน ที่สำคัญมีทางเดินสำหรับคนตาบอดด้วยนะครับ ส่วนนี้ครับ ป้ายบอกกำหนดเวลาเดินทางและจุดขึ้นรถ เหมือนกับป้ายในสนามบินบ้านเราเลยนะครับ ที่นี่เขามีระบบรถไฟฟ้าเชื่อมต่อไปในกรุงกัวลาลัมเปอร์และสนามบินด้วยนะครับ ผู้โดยสารที่มาใช้บริการสามารถนั่งรถจากที่อื่น มาต่อรถไฟฟ้าไปขึ้นเครื่องบิน หรือเข้าไปในเมืองกัวลาลัมเปอร์ได้อย่างสะดวกสบายครับ เราลองไปดูกันครับว่าร้านอาหารในสถานีขนส่งที่ Malaysia เป็นอย่างไรบ้าง ร้านอาหารที่นี่สะอาดนะครับ นี่ครับเต้าหวยฟาสต์ฟู้ดเก๋ดีนะครับ เต้าหวยกับปาท่องโก๋ที่นี่หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ รสชาติเหมือนของไทยนะครับ ผมเห็นความสะดวกสบายของสถานีขนส่ง TBS ของ Malaysia แล้วไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมสถาบันจัดอันดับระดับโลก จะให้คะแนนความพร้อมโครงสร้างพื้นฐานของ Malaysia อยู่อันดับที่ 29 ของโลก เป็นอันดับที่ 2 ของ AEC ครับ เป็นรองแค่ Singapore ที่ได้อันดับ 2 ของโลก ส่วนไทยเรานั้นอยู่อันดับที่ 47 ของโลกเลยครับ ที่ Malaysia ก็ทำอย่างนั้นได้ เพราะเขามียุทธศาสตร์ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมานานกว่า 10 กว่าปีแล้วนะครับ ไทยเราถ้าอยากมีอย่างนี้บ้าง เราต้องมียุทธศาสตร์ครับ สวัสดีครับ
EPG Eastern Polymer Group Creative Innovation Organization องค์กรแห่งนวัตกรรมที่สร้างสรรค์